วันที่ 2 ตุลาคม 66 จากกรณีนายสมเกียรติอายุ 60 ปี และนางสาวนารีรัตน์อายุ 37 ปีสองสามีภรรยาชาว จังหวัดอุทัยธานีถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 5 ใบ 30 ล้านบาทไม่ได้เงินหลังซื้อขายกับเพจดัง เก็บเงินปลายทาง โดยผู้ขายอ้างติดต่อทางผู้ซื้อแล้วแต่ติดต่อไม่ได้ สองสามีภรรยาจึงนำแชทหลักฐานการซื้อขายทางแชทเจ้าหน้าที่จึงลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ล่าสุดทนายเกิดผลแก้วเกิดโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กทนายเกิดผลแก้วเกิดระบุว่า คุณสมเกียรติสั่งซื้อหวยหมายเลข 727202 จำนวน 5 ใบทางช่องแชทผู้ขายตกลงขายให้ในราคา 720 บาท ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์การซื้อขายทรัพย์สินทั่วไปที่ไม่ต้องจดทะเบียนเมื่อมีการเสนอและสนองถูกต้องตรงกัน การซื้อขายย่อมเป็นผลสำเร็จกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินในลอตเตอรี่ที่พิพาทย่อมตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ซื้อทันทีแม้ไม่ได้มีการชำระเงินเนื่องจากการชำระเงินเป็นเมื่อนักไขการชำระหนี้เท่านั้นเอง มาตรา 458 กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ขายนั้น ย่อมโอนไปยังผู้ซื้อตั้งแต่ขณะเมื่อได้ทำสัญญาซื้อขายกัน คดีนี้คุณสมเกียรติขอให้ผมเป็นทนายความให้ และผมมีนัดหมายกับคุณสมเกียรติจะไปขออายัดที่ทำงาน ถึงแบ่งรัฐบาลในวันพุธที่วันที่ 4 ตุลาคม 2566